สัตว์จำพวกวินิบาตกับการเห็นจตุราริยสัตว์พิกุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษทิ้งแอกซึ่งมีรูอยู่เพียงรูเดียวลงไปในมหาสมุทรในมหาสมุทรนั้นมีเต่าตาบอดตัวหนึ่งล่วงไปร้อยปีร้อยปีจะผุดขึ้นมาครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งพิกูทั้งหลายเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรจะเป็นไปได้ไหมที่เต่าตาบอดตัวนั้น ล่วงไปร้อยปีร้อยปีจึงผุดขึ้นมาครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งจะพึงยื่นคอเข้าไปในรูซึ่งมีอยู่เพียงรูเดียวในแอกนั้นข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้อนั้นจะเป็นไปได้บ้างก็ต่อเมื่อล่วงการยาวนานในบางคราวพิกุทั้งหลายข้อที่เต่าตาบอดตัวนั้นต่อล่วงไปร้อยปีร้อยปีจึงผุดขึ้นมาสักครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งจึงพึงยื่นคอเข้าไปในรู ซึ่งมีอยู่เพียงรูเดียวในแอกนั้นยังจะเร็วเสียกว่าการที่คนพาลซึ่งเข้าถึงการเกิดเป็นวินิบาตแล้วจักได้ความเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่งข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าพิกุทั้งหลายข้อนั้นเพราะเหตุว่าในหมู่สัตว์จำพวกวินิบาตนั้นไม่มีธรรมจริยาไม่มีสมจริยาไม่มีกุศลกิริยาไม่มีบุญญกิริยา มีแต่การเคี้ยวกินซึ่งกันและกันพิขุทั้งหลายการที่สัตว์มีกำลังมากกว่าเคี้ยวกินสัตว์ที่มีกำลังน้อยกว่าย่อมเป็นไปเป็นธรรมดาในหมู่สัตว์จำพวกวินิบาทนั้นข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าพิขุทั้งหลายข้อนั้นเพราะความที่ไม่เห็นอริยสัตว์ทั้งสี่อริยสัตว์สี่อย่างไรเล่าสี่อย่างคืออริยสัตว์คือทุกอริยสัตว์ คือเหตุให้เกิดข <strong> ึ้นแห่งทุกข์อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์อริยสัจคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ที่ขูทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคกรรมอันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่าทุกข์เป็นอย่างนี้เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกเป็นอย่างนี้ดังนี้